โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ผม MINHO มา วันนี้เราจะมาระเบิดกันนะ คอนเทนต์ที่สนุกที่สุดในโลก การระเบิด มีตั้งแต่บังเกอร์ที่แย่ที่สุด จนไปถึงบังเกอร์ขั้นเทพ มาดูกัน อันแรกแล้วก็ ระเบิดมันอยู่ไหนเนี่ยโอเค ระเบิด กับ มาดูกัน อันแรกมันจะปลอดภัยไหม อันนี้ ที เอ็น ที หนึ่งลูกนะ เอาไปข้างในนะ สาม สอง หนึ่ง นี่ มาดูกันว่ามันจะป้องกันระเบิดไหม โอ้ trapdoor หักเลย อันแรกก็ไม่ได้ อันที่สองล่ะ เอ้ยไม่ใช่ อันที่สองล่ะ ระเบิดแรงกว่าห้าเท่า ไม่สิ เป็นยี่สิบเจ็ดเท่า ก็คือยี่สิบเอ็ดบล็อกของยี่สิบเอ็ดบล็อกของ ที เอ็น ที นะ มา โอเค เราอุดหญ้าตรงนี้กัน เผื่อทำพังโทษที มันจะต้อง แหลกแน่ มั้ง ดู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 มันจะระเบิดทั้งพื้นอ่ะ โอ้ มาดูตัวในตัวบังเกอร์กันฮู้ปลอดภัยดีนะ โอเคมันก็ดีอยู่แหละ <laughs> แต่มันพังตรงนี้ไปเลย ดูทุกคน ดูดิ มัน มันพัง เผาไหม ไม่ ไม่เผา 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 <laughs> อันนี้คืออันที่ปลอดภัยที่สุด อ้าว ฝนตก ไม่ใช่ดิ <laughs> โอเคมา
Changing to clear weather.
โอเค มันคือสิริ มาคราวนี้ คันโยกมันหายไปเลย ควรตั้งไว้ห่างกว่านี้มาก่อนแฮะ แต่ไม่เป็นไร ปิดด้วยคันโยก โอเค และเราจะมาทำห้าคูณห้ากัน สี่ ห้า อันนี้ลบไป อันนี้ต้องวางไว้นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เหมือนห้าคูณห้ามาก ผมเจาะรูทำไมนี่ สร้างมาตั้งนาน ดีนะไม่สร้างให้ดูอะ สร้างมาตั้งหลายชั่วโมง Crying Obsidian Obsidian ร้องไห้ <laughs> ก็นะ มันก็เป็นการระเบิดที่ใหญ่มาก สอง สาม สี่ โอ้มันสี่ชั้น ห้าชั้น มันเป็นระเบิดที่แรงกว่า สองเท่านะ ไม่มันเยอะกว่าหลายเท่าเลย ห้าหนึ่งห้าห้าห้ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าบล็อกของ ที เอ็น ที นะ ทุกคน กลัวคอมพังจัง ไม่สิ iPad ไม่สิโทรศัพท์ ไม่ใช่ละ iPad โอ้ยเสียงรบกวนอะไร ช่างมัน เปิดลั่นบ้านเลย อันสุดท้าย สามสองหนึ่งระเบิด อ่า มาดูกันมาเล็กไหม โอ้ มันไม่เป็นไรเลย <laughs> ดู หลุมเยอะแค่ไหนอะทุกคนดูดิ มันระเบิดอันหนึ่งดอลลาร์ ไม่ มันระเบิด อันที่แย่ที่สุดเนี่ย มันไม่ได้หนึ่งดอลลาร์ <laughs> นั่นแหละ ก็นะ อันนี้ บู trapdoor หายไปเลย เช็คดูสิ โอเค ยังดีด้วยซ้ำ อันที่สองกับอันที่สามรอดนะครับทุกคน โอ้ ปีนขึ้นไม่ได้อ่ะ จริงๆโอเคไหม อ้าวหล่นเฉยๆดูหลุมที่มันเป็นเลย โหไม่น่าเลย <laughs> ระเบิดห้าคูณห้ามาระเบิดปิดฉากกันเถอะ โอ้ มันยังระเบิดไม่เสร็จเหรอ อันนี้ ถ้า หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าระเบิดหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า ใช่ไหม นี่คือ ที เอ็น ที เยอะนะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ก็มันเยอะมาก โอเคมา โอเคจบคลิปนี้กัน ยาฮูกับการระเบิด โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ด้วยกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ แต่คลิปยังไม่จบ จะมีแผ่นเสียงฟังก่อน ชอบมากเพลงนี้ ใครๆก็รู้มันคือเพลงอะไร ขอเปิดดังขึ้นนะ ตึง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  ตึงตึง จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย หุบปาก เอิมหุบปากแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ด้วยกันนะ ใครชอบคลิปนี้นะคะผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย ขอเก็บของก่อนมันรก เดี๋ยวนะ บ๊ายบาย เย้